ไม่มียาเล็กไอ้เหี้ยจอดก่อนดิ
ไปแบงค์ข้างหน้าแบงค์แค่ข้างหน้าเองแบงค์แต่กู
ไม่ไอ้แซนจะตายแล้วไอ้แซนจะตายแล้วมึงเตรียมชุบเลย
จะตายแล้วเว้ยประเด็นอะ
ใช่เหรอ
เออมันไม่มี
เออ
มี
ยาเหมือนกัน
ไม่
เฮ้ยแซน
ดูยามึงไม่ดูเลือดกูเลยเหี้ยแบงค์
แซน
เฮ้ยจอด
อ๋อแล้วขับต่อเลย
ขับต่อ
เลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
พวกมึงนี่น่าหยีจริงๆไอ้สัตว์
ขอโทษก่อนโอ้ไม่กูไม่มียากูไม่มียาไอ้แบงค์ขอยาหน่อย
เฮ้ยหลังยิงหลังยิง กระสุนกูเหลือ10 นัด
เฮ้ยขอยาหน่อยแบงค์
ไม่คือกูน่าจะเปลี่ยนไก่ฟูขับไอ้เหี้ยเอ้ย
แบงค์
เฮ้ยนี่ไงไอ้เหี้ยมึงทิ้งเพื่อนเนี่ยตามกรรมตามทันแล้วตอนนี้
สมองแบงค์สมองสมอง
มีสโมกอยู่มีสโมกอยู่
แบงค์สมอง แบงค์สมองสมอง แบงค์
เราจะไม่ทันแล้วเราจะไป
ไม่แดกกูหรอกไม่แดกกูหรอก
เอา
อุ้ยอุ้ยไม่แดกกูหรอก
ไอ้เนี่ยไอ้เหี้ย ใครก็ไม่รู้แม่งถือกอซ่าอัดหน้าอยู่ไอ้เหี้ย
ตัวละครเยอะเกิน มาแล้วไม่ใช่ impossible แล้วมึงดูกระสุนกูมึงดูกระสุนกูดิ
น่าหีจริงๆไอ้เหี้ย
ดาว ไม่คือกูดาวปุ๊บเปลี่ยนคนขับแล้วขับต่อเลยโคตรเหี้ยเลยไอ้สัตว์
แล้วไปต่อ
ไม่คือไม่กูก็บอกให้มึงเปลี่ยนกับกูกูจะขี่ไปหาไอ้ที่ขี่ไปให้มึงไม่เปลี่ยนเปลี่ยนเลยปั๊มยา
เฮ้
กูไม่กล้าเปลี่ยนอะคือตอนนั้นอะ
ย
ผมต้องไปต่อไอ้เหี้ยผมต้องไปต่อตัวที่มันยิงอยู่ไหนวะ
สถานการณ์ว่า
โอ้โหนี่ไงไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
กำตามมึงทันแล้วไอ้แบงค์
พวกมึงอ่ะมึงดูดิมีแต่พวกหัวเหลี่ยมๆไอ้เหี้ยไอ้บูไอ้แตนเนี่ยไอ้เหี้ย
ไม่พูด ไอ้สัตว์คุย หัวเรียบคุยอะไร
มึงก็ มึงก็ดูเอาไอ้ละไอ้เหี้ยไอ้ภูเหี้ยแตนอะ